นี่นี่โอลิฟดูนี่ดูนะยิ้มหวานดิโอลิฟจะไปเล่นน้ำทะเลไหมคะ
ไปไหมคะ
ลงไหมคะ เอาไหมไม่เอาเอาโอเคยืนดูตรงนี้เนาะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไหนม้ามาย่างดูม้าสิ
มาให้โอลิฟเล่นหน่อ
เอามา
ย
โอลิฟนั่งม้าไหม
เล่นไหมคะ
ไม่เอาโอ้ไม่เอาด้วยม้าก็ไม่เอา
ไม่เอามาก็ไม่เอา
โอ้นู่นพี่กีเรียกโอลิฟ
โอลิฟ
อ่ะ bye bye พี่กีสิคะ
กินเลย
พี่กีนู่นพี่กีอยู่ตรงนี้
นะบาย
เห็นพี่กีเปล่าพี่กีกระโดดให้น้องเห็นดิ นี่ นี่พี่กีอยู่นี่ นี่
ไปไหมคะไปไหมคะ
bye bye
บ๊ายบา ย
เอาเร็วเอาเร็ว อู้
อุ้ยเนอะ
พี่กีกระโดดแล้ว
ไปไหม
อู้
โอ้
อู้
นะว่าถ้าลงเลยน้ำไปมันนี่ไหม
หนูว่าถ้าลงเลยน้ำไปอ่ะมัน
โยขึ้น
จะไม่ร้องอ่ะแต่ก็ไม่กล้าอีกอ่ะ
ลึกไปจริงๆต้องเล่นคลื่นน้ำ
ใช่ นะ
นะ
เล็กไปให้โตอีกหน่อย มาอีกรอบนึง2 ขวบค่อยลงใหม่ นะเออ เออ อะไรพี่กีทำอะไรพี่กีทำอะไร พี่ทำอะไร ว้า
คนนี้จะกลับไปต้องดักยาแล้ว
ใช่ต้องกินยา ว่าโดนลม อ้วโอ
ในน้ำน่าจะเย็น
้ เออ เออ อ่ะ <laughs> มีความสุขมีความสุข ลงไหม ลงไหม ไม่เอาจะไม่เอา นี่หมามานี่หมามา ดูหมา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 
มาแล้วมาแล้ว มา
มามา
มา
เอาไหมนั่งม้าไหม
น้องขี่หน่อยน้องนั่งไหม
เอาไหมเอาไหมนั่งม้าไหม
นั่งไหมคะเอาไหม
เอาไหมนั่งแบบนี้ไหม ม้าบูใช่ไหมม้าบูบูใช่ไหม
มา มา
พี่กี่เรียก พี่เรียก bye bye พี่กี่ <laughs> เอา bye bye พี่กี่ไหม bye bye จะไปเหรอ ไปเหรอ ไปไหม อ่ะพาไปไปไหม ไม่เอาอ๋อไม่เอาไม่เอา เอาอะไรจะทำไมจะทำไม จะทำไม มานั่งไปนั่งเล่นกัน เล่นกันนะคะ นั่งนะนั่ง นั่ง นั่งลงนั่งนั่ง นี่